อนแล้วก็จะเห็นเตียงในขนาด king size ฮะสีครีมนะ ชุดที่นอนสีขาวเขานับกระทั่งหมอน4ใบเก้าอี้ปลายเตียงเมื่อกี้อีกมุมหนึ่งเนี่ยจะเป็นราวแขวนเสื้อผ้า
ค่ะ
อย่างที่คุณเนี่ยเสื้อผ้าที่แขวนนี่ไม่ใช่ mock up นะคือนี่เสื้อผ้าท่านนายกจริงๆแล้วนะแขวนไว้แล้วมีโทรทัศน์ม่านสีครีมนะครับคือนายกก็พูดเหมือนเดิมบอกเลิกเข้านอนก็คือ7
จริงค่ะ
มกราคมนะฮะแล้วก็บอกว่า ภาพห้องนอนเนี่ยนะฮะบอกว่าเลิกเข้านอน7 มกราคมนะแต่ถ้าจะไม่ได้นอนค้างก็คือมีภารกิจ
ใช่
ที่บอกไปนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวกเรื่องของน้ำท่วมที่นายกพูดนะฮะก็บอกว่ามีการพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดและก็จะให้ทหารพื้นที่ทหารราบไปซ่อมบ้านเรือนประชาชนนะครับก็จะประสานใกล้ชิดเลยกับทางกลาโหมแล้วก็มีการจัดสรรงบให้มีการเยียวยาดูแลประชาชนอยู่แล้วนะฮะกำลังพลก็พร้อมลงพื้นที่ก็เรียกว่าเป็นสีสันบรรยากาศเดี๋ยวรอฮะว่าคืนแรกนายกจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกพอมีเลิกก็ติดภารกิจอยู่ดีฮะ
ค่ะ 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 ก็ภารกิจนายกนี่แน่นๆอยู่เหมือนกันนะคุณอธิชาติเพราะว่าวันที่7ไปไหนนะไปร้อยเอ็ด
ไปร้อยเอ็ดฮะไปกับคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะตามกำหนดการ
ไปร้อยเอ็ดนะ ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวประมาณวันที่10วันที่11เนี่ยนายกก็จะไปเชียงใหม่ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่า
ฮะ ก็ที่นายกบอกอาจจะอะไรนะไม่12ก็14มั้งนะฮะ
นะคะก็คือเรียกได้ว่าต้องรอดูค่ะว่าท่านจะมานอนแบบจริงๆจังๆวันไหนนะคะแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดเมื่อวานนี้หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นก็คือเรื่องของฟรีวีซ่านะคะ
ฮะ
คนไทยจะไปจีนเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องทำวีซ่าแล้วแล้วทางจีนเองเนี่ยนะคะก็โดยเพจจีนเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าใช่เหรอยังไม่ได้ตกลงกันขนาดนั้นเลยนายกบอกว่าเอ้ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพูดไวปากไวอะไรนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่จะพูดคุยกันและเชื่อว่าน่าจะทันตามเวลาที่กำหนดนะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกรณีที่เพจลุยจีนเนี่ยออกมาบอกว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนยืนยันฟรีวีซ่าให้คนไทยยังอยู่ในขั้นตอนการหารือไม่ confirm ด้วยว่าจะทัน1 มีนาคม 67 ตามที่นายกให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะคะท่านนายกบอกว่าไม่มีอะไรต้องชี้แจงเพิ่มเติมเพราะว่าทั้งสองประเทศได้คุยกันเรียบร้อยแล้วคุณปานปรีรัฐมนตรีต่างประเทศจะบินไปเซ็น MOU ก็เลยมั่นใจว่า1 มีนาคมนี้จะมีการยกเว้นวีซ่าถาวรให้กับคนไทยเรื่องนี้ทำงานร่วมกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่สะดุดไปค่ะเมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาก็เลยได้สานต่อสื่อก็ดูการติดตามข่าวนี้มาโดยตลอดแล้วก็พูดตลอดว่าจะยกระดับของพาสปอร์ตไทยขึ้นมาก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาให้ต่อเนื่องพรรคเพื่อไทยไม่ได้หยุดค่ะเรื่องไหนทำค้างไว้ก็นำมาทำต่อค่ะ